สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ FTL Channel นะครับ หลังจากที่ผมได้อู้สองอู้งานกันไปหนึ่งอาทิตย์ครับ วันนี้ผมกลับมากับ สี่ เทคนิคการถ่ายรูปบน iPhone ให้ได้ภาพออกมาแจ่มยิ่งขึ้นครับ จะทำยังไง เราไปดูวิธีแรกกันเลยครับ วิธีแรกครับก็คือการเปิด เอช ดี อาร์ เอช ดี อาร์ ก็คือตอนเข้าไปในกล้องครับ ซ้ายบนเขียนว่า เอช ดี อาร์ ให้กดเข้าไปแล้วกด on ครับ เอช ดี อาร์ คือการถ่ายรูป สาม ภาพมาเรียงต่อกัน จะทำให้ภาพคมชัด แล้วก็ลึกตื้นแบบดูสวยยิ่งขึ้นครับ ต่อไปครับไปดูวิธีที่สองกันเลย วิธีที่สองครับก็คือการถ่ายแบบ Burst Mode ครับ การถ่ายปกติเราจะกดแค่หนึ่งครั้งใช่ไหมครับ แต่ถ้าถ่ายแบบ Burst Mode ก็คือการกดค้างแล้วจะมีตัวเลขขึ้นตรงตัวที่เรากดนะครับว่าจะมีถ่ายไปกี่ภาพแล้ว ยิ่งเราถ่ายภาพเยอะเท่าไหร่ครับ กับวัตถุที่เคลื่อนไหว มันทำให้ภาพนั้นน่ะดูคมชัดแล้วก็ดูไม่เบลอครับ ไปดูวิธีที่สามกันเลยครับ ว่าจะเป็นยังไง วิธีต่อไปครับก็คือวิธีการปรับเพิ่มลดแสงในภาพครับ ก็คือการกดโฟกัสหนึ่งครั้งแล้วก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงครับ เลื่อนขึ้นจะทำการให้ภาพสว่างขึ้นครับ ใช้สำหรับการถ่ายเพื่อในที่มืด ส่วนเลื่อนลงครับ ใช้สำหรับการถ่ายภาพแบบในที่แสงจ้าๆแล้วภาพมันดูโอเวอร์ไปหรือผิวดูโอเวอร์ไปก็ เลื่อนลงมาครับ การทำอย่างนี้ครับจะได้ภาพที่สวยแล้วก็ไม่มืดหรือสว่างเกินไปครับ ไปดูวิธีสุดท้ายกันเลย แล้วผมบอกเลยครับว่าวิธีสุดท้ายน่าสนใจมากครับ มันก็คือการเปิด grid หรือว่าเปิดเส้นตารางครับ ให้ไปที่ Setting Photo and Video ครับ หรือ Photo and Camera เปิด grid หรือตารางภาพครับ หลังจากนั้นครับ เวลาถ่ายรูปครับ จะเป็นตาราง เก้า ตารางครับ แต่ว่าในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ ก็คือเราจะต้องถ่ายให้คนนะครับ ที่เราจะถ่ายคนใช่ไหมครับ ให้อยู่ใน เป็นมุมครับ เป็นมุมของภาพแบบจุดเชื่อมระหว่างมุมอะครับ เส้นแบบเขาเรียกไงอะ เช่นต่อของมุมระหว่างช่องที่แบบช่องแรกของขวา หรือว่าช่องแรกของซ้ายครับ ให้อยู่มุมใดมุมหนึ่ง เช่นดังภาพครับ จะทำให้ภาพที่ได้ครับ ไม่โดนบกบังวิว หรือว่าวิวไม่โดนบังไปครับ สำหรับวันนี้รายการ FTL Channel ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ